เกี่ยวกับเรื่องรสนิยมทางเพศเมื่อก่อนหญิงกับชายเท่านั้น
เออ
จูต้องใส่จิ๋มเท่านั้น
อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
อาเต็มที่ปาก
ปาก
โลดโผนหน่อยดากโอเค
<laughs>
ผิดจากนี้คือกามวิปริตแต่ในทุกวันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า
อาๆ
fetish kink เพื่ออธิบายตัวตนของมนุษย์เมื่อก่อน ใครที่แม่งมีเซ็กผิดไปจากนี้
ประหลาดเลย
ประหลาดแต่วันนี้เรามี บี ดี เอส เอ็ม เป็นส่วนหนึ่งใน fetish เป็นส่วนหนึ่งใน
อืมๆ
kink คือ B ก็คือ bondage
Oneness
มัด D คือ dominant สั่ง S คือ
Dominant
sadist M คือ masochist บางคนแม่งมีอารมณ์มากที่ได้ตบได้ด่าได้ข่วนใคร
เออ
บางคนมีอารมณ์มากเมื่อได้ถูกตบถูกด่าถูกข่วน
โดนใช่ๆ
บางคนมีอารมณ์มากที่ได้มัดใคร
อืมๆ จริง อาๆๆโดนมัด
บางคนมีอารมณ์มากที่ได้ถูกมัด มันมีบางคนแบบว่ามันมีภาวะเขาเรียกว่า autoerotic
เออ
ชอบภาวะในการขาดอากาศหายใจหน่อยๆเห็นไหมเมื่อก่อนเรื่องพวกนี้คือกามวิปริต
อาโดนชก เออ
แต่วันนี้คือ type หนึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วบางคนชอบขี้ใส่
อืม เออโอ้โฮเหี้ยเออ
คู่ของตัวเอง เยี่ยวใส่คู่ของตัวเองบางคนชอบโดนเยี่ยวใส่
อาเนี่ย อาๆๆเออ
บางคนชอบขี้ใส่ อ่ะแน่นอนฟังมาถึงตรงนี้ก็แบบอี
อาๆมีจริงๆมีจริง
แต่เฮียมันมีคนที่มันชอบแบบนี้จริงๆ และวันนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดแล้ว
ๆเออ
แต่การจัดการกับเรื่องรสนิยมทางเพศมันต้อง
อืม
match คู่กัน ถ้ากูเป็นซาดิสมึงไม่ใช่ masochist ชิบหายอ่ะกูกับมึงจะซ้ำกัน
เออ
มาถึงมึงไปห้องกูเลยไอสัตว์กูแซ่ลงหลังตาบเลยมึงก็บอกไอ้เหี้ยมึงไอสัตว์มึงตีกูทำไมเออไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนึกออกไหมเพราะนั้นมันต้อง
อืม <laughs> ทำเหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์ <laughs> เออๆเข้าใจ
match